ฮัลโหล สวัสดีครับผม อยู่กับผม Big Racing Channel และนี่ก็คือเกม GTA V สอนลง mod ออฟไลน์ไทยแลนด์นะครับผม โอ้เย่กลับมาแล้วนะครับผม หลังจากห่างหายไปนานนะฮะ วันนี้รถที่ผมจะมาสอนลงนี่เลยครับผม Real Size Mazda Rx เจ็ด เอฟ ดี สาม เอส Add-on นะครับผม แล้วก็อีกอันหนึ่งที่จะมาสอนลงคู่กันก็คือ Mazda Rx เจ็ด สิบสาม บี นะครับผม เป็นเสียง Sound Mod รูปแบบ Add-on สามารถลง FiveM ได้ด้วยนะครับ แต่วันนี้จะมาสอนลงในรูปแบบของออฟไลน์ ก่อนอื่นเลยแล้วก็ทำการดาวน์โหลดมาฮะ ทั้งสองตัว เมื่อเราดาวน์โหลดมาเสร็จปุ๊บ จะได้สองไฟล์นี้มานะครับผมทำการแตกไฟล์ เปิด OpenIV ขึ้นมาครับผม กด Edit Mode แล้วไปที่อัปเดต คูณ หกสิบสี่ ดี แอล ซี Pack อ่า เราลงตัวรถกันก่อนดีกว่า Real Size โอเค Add on Real Size Rx เจ็ด ไหนดูซิโอเค Rx เจ็ด อยู่นี่ฮะ โอเค ชื่อที่ใช้เสก เดี๋ยวเราย้อนกลับไปที่ อ่า list me นะครับผม จะมี list me มาให้นะฮะ เราเปิดหน้า list me ขึ้นมาปุ๊บ ชื่อเสกคือ S ไอ V S R X เจ็ด นะฮะ ตัวนี้ ส่วนโค้ดตัวรถ add on นะครับผม คือตัวนี้ สำหรับใครที่ตามไม่ทันนะครับผม ผมจะกลับมาที่ไฟล์ตัวนี้ให้ใหม่อีกรอบหนึ่ง install add-on นี่ list me มันจะอยู่ในหน้านี้นะครับผม เราก็แค่ก๊อปตัวโค้ดรถ add-on คันนี้มานะครับผม ก๊อปเข้ามา ชื่อเสกตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวช่วยกันจำด้วยนะ <laughs> ว่าแต่ว่าช่วยกันจำแล้วจะบอกผมไงเนี่ยแม่ <laughs> V S R X เจ็ด ชื่อที่ใช้เสกนะฮะ แล้วเราก็ย้อนกลับไปที่อัปเดต อัปเดต .pf common data dlc xml นี่คลิกขวา edit ปึ้ง เลื่อนลงมาล่างสุดนะครับผม enter หนึ่งที กดวาง กด save แล้วเรากลับมาลง mod เสียงกันนะครับผม ลงตัวรถเสร็จแล้วแค่นี้ง่ายๆ mod เสียง เปิดไฟล์มา ถ้าสำหรับใครที่ลง FiveM ก็ลงแบบในนี้นะครับผมเขาก็มีวิธีลงนะฮะ แต่ของเราลงแบบออฟไลน์มาที่ไฟล์ตัวนี้ เอส พี อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด ตัวนี้นะครับผม เนี่ยโฟลเดอร์นี้นะฮะ เราเตรียมรอไว้ แล้วเราก็กลับมาที่อัปเดต คูณ หกสิบสี่ ดี แอล ซี Pack ลากไฟล์ Add-on เสียงเนี้ยลงมา เราลากลงมาเสร็จ นี่ มาตรงนี้ list me ของเขา อ่า วิธีแก้ไขไฟล์ชื่อนะครับ ทำให้รถ Add-on เฉพาะคันนะครับ ที่เราลงไปให้ใช้เสียงนี้ก็คือ เดี๋ยวไปที่แก้หัวข้อของ audio name นะครับผม ตัวนี้ โอเค ไม่น่ายากนะฮะ ส่วนตัวโค้ด โค้ด Add-on เสียงนะฮะ ที่เราจะต้องลงใน ดี แอล ซี Pack ลงคล้ายๆเหมือนเราลงรถ Add-on อะทั่วไปเลยฮะ อ่า นี่คือตัวโค้ดเสียงนะครับ โค้ดของตัว ดี แอล ซี หน้านี้เราจะพักไว้ก่อน เราจะยังไม่ปิดนะครับ เพราะว่าไอ้ไฟล์เสียงเราลากลงมาละเนี่ย คือตัวไฟล์เสียง เราเพิ่งลากลงมา แล้วเราก็ย้อนกลับไปที่อัปเดต อัปเดต ดอท พี เอฟ common data ดี แอล ซี ดอท เอ็กซ์ เอ็ม แอล คลิกขวา edit อีกรอบหนึ่ง รอบที่สอง รอบนี้เราลงเสียง add-on นะครับผม เพิ่มหนึ่งบรรทัด กดว่าง นี่ อันแรกนี้คือโค้ดรถ อันที่สองนี้โค้ดเสียงรถนะครับผม กดเซฟ เราจำตัว audio name ตัวนี้ไว้นะครับผม จำตัว audio name ตัวนี้ไว้นะฮะ โค้ดเสียงที่เราจะไปลง เราไปที่ไฟล์ของตัวรถ add-on ของเรานะฮะ Mazda เอ็กซ์ เจ็ด ตัว Wheel Size ดี แอล ซี Common Data แล้วก็ Level จี ที ห้า Vehicle the Meta ตัวนี้นะครับผม ไฟล์รถของคันนี้นะ ที่เราจะทำ add ให้มันเป็นเสียง add-on Edit Mode แล้วเราหาคำว่า audio name audio name audio name อ่า นี่เห็นปะตรงกันละ แล้วทีนี้เราจะเห็นตรงนี้ที่มันเหมือนกัน เราจะแก้ไขแค่ชื่อตรงกลางตัวนี้นะครับผม เราจะก๊อปเฉพาะตรงกลางตรงเนี้ย บรรทัดของ audio name นะ เราก๊อปเฉพาะชื่อของตรงกลาง แล้วเรากลับมาที่ของ ดี แอล ซี ของตัวนี้มา audio name แล้วเราแก้ไขชื่อตรงกลางตัวเนี้ย แต่ของเดิมตรงนี้เราจำไว้อย่างหนึ่งนะครับผมว่าของเดิมตัวเนี้ยมันคือชื่อเสียงของตัวรถในเกม เราจะเปลี่ยนใหม่ เราก๊อปแล้วเราก็วางไปเลย ทีนี้รถคันนี้มันจะลิงก์เสียงกับตัว add-on ไฟล์ที่เราลงก่อนหน้านี้ไป แค่นี้แหละครับผม แล้วเราก็กดปิดไป กดปิดไปเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยนะครับผม let's go เอาแล้วนะครับผม เรามาอยู่กันในตัวเกมกันแล้วนะครับ มาเสกกันเลยดีกว่า จึ๊บ V X R X เจ็ด ตึง มาแล้ว ฟังเสียงสตาร์ทดูนะฮะ นี่ได้แล้วนะครับผม เสียง add-on ของเรา นี่มีเสียงโบด้วยนะเนี่ย ได้แล้วนะฮะ <laughs> มาเดี๋ยวเราแต่งสีกันหน่อยดีกว่านะครับผม ปึ๊บ สีออเรนจ์ป่ะ นี่โตเกียวดิฟ เอาแล้วนะครับผมถ้าเพื่อนๆนะฮะชอบใจในการสอนลง mod รถคันนี้นะครับผมก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับแล้วไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย